เอา <laughs> มาเจอเสียดายได้ไหมเนี่ย บอกเริ่มร้อนแล้วสวัสดีค่ะ อาร์มจาก Read Learn Play Family นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เอา <laughs> มาเจอเสียดายได้ไหมเนี่ย บอกอ้าว เริ่มร้อนแล้วอะ
เริ่มร้อนแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะกับคลิป Unbox หนังสือภาษาอังกฤษสำหรับเด็กมือสองจากประเทศอังกฤษ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ และเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีให้กับหลาย ๆ ท่าน ที่กำลังคิดจะเริ่มทำธุรกิจเล็ก ๆ สักอย่างหนึ่งไม่มากก็น้อยค่ะ สุดท้ายนี้ just enjoy เรียนเรียนเล่น ๆ ก็พอแล้วมั้ง สวัสดีค่ะ